วันนี้เราก็จะมาเฮ็ด แกงหน่อไม้ส้มใส่โครงไก่ครับ มี มีกระเทียม หอมบัว โครงไก่สับแล้ว พริก หน่อไม้ส้มครับ เราก็จะไปโขลกกันเลยครับ หลังที่เอาไก่ลงแล้ว คั่วก่อนครับ คั่วคนให้เข้ากันกันก่อน แล้วก็ แล้วก็ ใส่เครื่องปรุงที่ตำไว้ครับ ปรุงที่ตำไว้ ใส่ลงไปครับ ใส่ลงไป ใส่ลงไปครับ ใส่เครื่องปรุงแล้วคนให้มันเข้ากันพี่น้อง คนให้มันเข้ากัน คนให้มันเข้ากับเครื่องปรุงที่ตำไว้พี่น้อง โอ้ กลิ่นหอมพี่น้อง หอมไปแต่กิน คนให้ไก่ สุกก่อนเราจั่งเอา เติมน้ำใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องจั่งปรุง หลังที่ไก่สุกแล้วก็ เอาน้ำพี่น้องน้ำหยอดลง หยอดลง พอแล้วพี่น้อง ซ้ำนี่ครับ รอให้มันเดือดพี่น้องแล้วจึงใส่หน่อไม้ส้มลงไป หลังที่หม้อเดือดแล้วครับ ก็ ใส่ใบมะกรูดลงไป ใส่กระเทียมลงไปครับ กระเทียมใบมะกรูด ตะกร้า หน่อไม้ส้มครับหน่อไม้ส้มใส่ลงไป หน่อไม้ส้ม ใส่ลงไป ใส่ลงไป รอให้มันเดือดก่อนครับแล้วจัง เฮาจังมาปรุงครับ หลังที่หม้อเดือดแล้วพี่น้องเฮาก็สิมาปรุงกันเลย มันเลย ใส่ผงนัวไปพี่น้อง ใส่ผงนัวไป ใส่ผงนัวไปแล้ว ตามด้วยน้ำปลาพี่น้องน้ำปลา ปลาหยดลงไป จะให้ดีกะ ใส่ปลาร้าหยอดจักหน่อยพี่น้อง ปลาหยอดจักหน่อย พอ แล้วก็ หอมที่ ซอยไว้พี่น้องโรยลงไป แค่นี้แหละพี่น้อง หม้อเฮากะ เดือดได้ที่แล้วพี่น้อง สุกแล้ว ตัก กินได้เลยครับ เอากลับมาตักใส่ถ้วยเลยครับ ใส่ถ้วยเลย ใส่ถ้วยเลยแซ่บๆพร้อมกิน ตักใส่ถ้วยเลยเด้อ สำหรับแกงหน่อไม้ส้มเฮากะ แล้วเด้อพี่น้องเตรียมกินได้เลย